สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกลับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เครื่องนี้เป็นรุ่น เจ เจ็ด สองพันสิบหก นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอนะคะ อันนี้คือสภาพจอเก่าของลูกค้านะคะ นะคะ เริ่มแรกเรามาเช็คกันที่จอก่อนนะคะ นี่นะคะ วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ สัมผัสได้นะคะ นะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ นะคะ สัมผัสได้นะคะ ต่อไปนะคะ ปุ่มนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะคะ ต่อไป ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้นะคะ นี่นะคะ ปุ่มปิดเปิดก็กดได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียงนะคะ นะคะ เช็คบันทึกเสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหล เช็ค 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 บันทึกเสียง ฮัลโหล ได้ยินไหม ฮัลโหล เช็ค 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 บันทึกเสียง นะคะ เช็คบันทึกเสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหล เช็ค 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 บันทึกเสียง ฮัลโหล ได้ยินไหม ฮัลโหล เช็ค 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 บันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฮัลโหล เช็ค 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 บันทึกเสียง ฮัลโหล ได้ยินไหม ฮัลโหล เช็ค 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 บันทึกเสียง โอเคนะคะ ได้ยินนะคะ ต่อไปนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ ไมค์บนได้ยินเสียงนะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้คือกล้องหน้านะคะ นี่นะคะกล้องหน้านะคะ ต่อไปกล้องหลังนะคะ นี่นะคะกล้องหลังนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้ได้นะคะ อืม ต่อไปนะคะ ตูดชาร์จนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะชาร์จเข้านะคะ สัญญาณซิมสัญญาณ ไวไฟ ขึ้นนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเราจะมาลองบันทึกวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังกันดูนะคะ เช็ควิดีโอกล้องหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
ครับเปลี่ยนจอ
ขอดูใหม่ค่ะ
เช็ควิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
ปุ่มโฮมมันใช้ไม่ได้ครับ
มันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่มันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่มันสัมผัสปกติ
นี่นะคะรอบเครื่องนะคะ
ขอรหัสล็อกหน้าจอหน่อยค่ะ
สี่สี่สี่หมดเลย
อันนี้รูปคือแบบตั้งไว้เป็นแบบภาพเคลื่อนไหวใช่ไหม
ใช่ครับ
เครื่องนี้เคยเปลี่ยนจอมาก่อนไหมคะ
เปลี่ยนที่นี่ครับ
อืม กล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
อยู่ในซอยนี้ค่ะ ซอยอยู่ขวามือเลยค่ะ
กล้องหน้าหนึ่งสอง กล้องหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
เลนส์กล้องหลังหลุดด้วยนะคะเนี่ย
ครับ
แล้วก็กล้องมันมัวมัวด้วยนะ
อันนี้สีหน้าจอนะคะ สักครู่
มันน่าจะมีฝุ่นเข้าไปหรือไม่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนกล้องอะค่ะ
สีดำนะคะ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้านะคะ
พี่เปลี่ยนกับจออย่างเดียวเลยไหม
ได้ค่ะ
สีแดง ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้านะคะ
จอมีสองราคานะคะจอธรรมดาหนึ่งสองร้อยแล้วก็จออย่างดีพัน
สีเขียว ด้านซ้ายด้านขวา
จอธรรมดา
ด้านหน้านะคะ
จอธรรมดาจะเหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะคะมีแรงให้
คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือนะคะ
การเล่นเกม
ไม่ว่าจะเปลี่ยนจอ เปลี่ยนแบต เปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ
มีธรรมดา
สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเตยเขียนรายละเอียดให้นะคะเดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้ว
จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณมากค่ะ